สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านคลิปนี้เราจะมาพูดเก้าเนินในฝ่ามือ สำคัญอย่างไรเช่นเคยครับผม อาจารย์เชษฐ์หมอดูบ้านๆฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเนินบนฝ่ามือในแต่ละจุดเก้าจุดนะการดูเนินต่างๆเนินที่ดีจะมีความที่อวบอิ่ม นะไม่สูงมากเกินไป ส่วนเนินที่ไม่ค่อยจะดีก็คือเนินที่แฟบแบนหรือเป็นร่องนะครับเดี๋ยวเรามาดูเนินต่างๆกันว่าเป็นอย่างไรบ้าง แต่ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับเนินจะดูสัมผัสได้หลายอย่าง เนินสามารถสัมผัสกับเนินอื่นๆได้และสามารถ ดูสัมผัสกับเส้นต่างๆได้ที่มาเกี่ยวโยงแต่วันนี้ เราจะมาดูความหมายของเฉพาะเนินนั้นๆนะครับอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา มาพบกับเนินแรกก่อนเลยนะครับก็คือเนินจันทร์ เนินจันทร์เนินที่มีความอวบอิ่มดี บ่งบอกถึงเป็นคนคิดสร้างสรรค์เป็นคนจินตนาการใจเย็น เป็นนักคิดจิตรกรศิลปะได้ ส่วนเนินที่ไม่ค่อยดีคือเนินที่แบนราบ บอกถึงเป็นคนช่างฝันแต่ไม่ค่อยลงมือทำใจเย็นแต่ไม่ค่อยมีน้ำใจกับผู้อื่น เนินต่อไปก็คือ เนินอังคาร นะครับเนินอังคารที่มีความอวบอิ่มดีบ่งบอกถึงคนที่มีการวางแผนชีวิต มีความอดทนขยันวิริยะ ชอบการเอาชนะส่วนเนินที่แบนราบบอกถึงเป็นคนที่ไม่มีความอดทนขยันก็จริงแต่แป๊บๆเดี๋ยวก็เลิกปล่อยชีวิตไปเรื่อยๆนะครับนี่คือเนินอังคาร มาดูเนินต่อไปคือเนินเนินพุธนะครับดูภาพประกอบไปด้วยเลยนะครับแต่ละเนินเนินพุธที่มีความอวบอิ่มที่ดี บอกถึงเป็นคนนักแก้ไขปัญหาได้ดีใจเย็นวิสัยทัศน์ดีกล้าพูดกล้าทำส่วนเนินที่แบนราบบอกถึงเป็นคนที่ขี้ใจน้อยเก็บเรื่องเก่าๆมาคิด ดูดังในรูปได้เลยนะครับเนินต่อไปคือเนินพฤหัส เนินที่สวยอวบอิ่มบอกถึงเป็นคนมีความมั่นคง มีคุณธรรมรักความยุติธรรมสามารถประสบความสำเร็จได้ แต่ถ้าเกิดเป็นเนินที่ แบนราบบอกถึงเป็นคนไม่ค่อยมั่นใจตนเองลุ่มหลงอะไรได้ง่าย และเป็นคนขี้หงุดหงิดขี้จุกจิกนะครับเนินต่อมาก็คือเนินสุขเนินที่มีความสวยงามอวบอิ่มดี บอกถึงเป็นคนมีความสุขล่าเริง มีความสมบูรณ์ เนินที่แบนราบนะบ่งบอกถึงคนที่ลุ่มหลงอะไรได้ง่าย สำเร็จช้า นะครับนี่คือเนินศุกร์เนินต่อไป เนินต่อไปคือเนินเสาร์นะครับเนินเสาร์เนินที่อวบอิ่มดีบอกถึงเป็นคนมีความมั่นคง หน้าที่การงานดีทรัพย์สมบัตินะตกตกทรัพย์สมบัตินะครับความสุข ส่วนเนินที่แบนราบบ่งบอกถึงคนที่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่มีความทุกข์ นะครับ ต่อไปนะครับคือเนินอาทิตย์เนินที่อวบอิ่มดีดูสวยงามบ่งบอกถึง เป็นคนมีความรักความอบอุ่นสมหวัง ดวงการเงินดวงโชคลาภ ส่วนเนินที่ไม่ดีเนินแบนราบบอกถึง คนทุกข์ใจเหนื่อยใจเก็บเงินไม่อยู่แล้งน้ำใจ ทีนี้มาดูอีกเนินหนึ่งก็คือเป็นเนินของอังคารเหมือนกันแต่เป็นเนินอังคารต่ำ นะครับดูรูปประกอบได้เลย เนินอังคารต่ำอวบอิ่มบ่งบอกถึงเป็นคนกระตือรือร้นขยันอดทนฟันฝ่าอุปสรรคได้ดีมีไหวพริบ ส่วนเนินที่แบนราบนะบ่งบอกถึงเป็นคนอารมณ์ขึ้นลงลงง่ายเปลี่ยนแปลงง่ายปล่อยชีวิตไปเรื่อยๆขยันแต่ไม่จริงจัง มาดูจุดสุดท้าย บนฝ่ามือนะครับก็คือลาภอังคารก็คืออยู่กลางฝ่ามือนะครับลาภอังคารที่ดูดีดูสวยจะเป็นหลุมเป็นแอ่งดูสวยงามบอกถึงเป็นคนเก็บเงินได้ดีเก็บเงินเก่งมีความสุขมีความสำเร็จ ส่วนเนินลาภอังคารที่เป็นร่องลึกเกินไปหรือแฟบแบน บอกถึงเป็นคนมีความทุกข์เก็บเอาไว้มีหลากหลายอารมณ์เหนื่อยหน่อยถึงจะสำเร็จ นะครับ นี่ก็คือ เนินต่างๆแล้วก็ลาภอังคาร นะครับนี่ก็คือ เนินต่างๆนะครับนี่คือเป็นเฉพาะของเนินเฉยๆนะครับเพราะว่าการดูลายมือเนินต้องดูว่าเนินไหนไปเกี่ยวข้องกับเนินไหนเช่นเนินอาทิตย์เกี่ยวข้องกับเนินเสาร์เนินเกี่ยวข้องกับเนินพุธก็ต้องดูอีกทีนึงว่าเป็นแบบไหนนะครับหรือเนินเสาเกี่ยวโยงกับเส้นชีวิตเส้นโชคลาภจะเป็นอย่างไร ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่คลิปนี้เรามาพูดถึง ตำแหน่งของเนินแต่ละเนินเท่านั้นแล้วก็ความหมายของแต่ละเนิน เนินที่สวยและเนินที่ไม่สวย นะครับลองไปสังเกตกันได้เลยคนที่ผอมและคนอ้วนนะก็จะมีลายมือที่แตกต่างเหมือนกันสามารถดูได้สังเกตได้เช่นกันนะครับ อ่านะครับนี่ก็คือ คลิปที่เกี่ยวกับ การดูเนินบนฝ่ามือ เนินต่างๆนะครับเช่นเคยครับผมอาจารย์เชษฐ์หมอดูบ้านๆฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ท้ายนี้หากท่านใดที่มารับชมในคลิปนี้ และทุกๆคลิปที่ผ่านมาขอให้ครอบครัวของท่านมีความสุข มีความร่ำรวยคิดสิ่งใดขอให้สมหวังความปรารถนา ผมอาจารย์เชษฐ์สวัสดีครับ